1 เดือนกับการเลือกที่เก็บข้อมูลโทรศัพท์ ในที่สุดเราก็ได้
และนี่คือ SanDisk Phone Drive แบบหัว Lightning และ Type C มันก็คือที่เก็บข้อมูลเหมือนกับแฟลชไดรฟ์แต่สามารถเสียบกับโทรศัพท์ได้ตรงๆเลย และดูที่มุมบนซ้าย ตัวนี้ได้รับการรับรอง Made for iPhone iPad สาย iOS ใช้ได้สบายใจหายห่วง แถมมีรับประกันโดย Synnex 2 ปี พอได้จับสินค้าจริงวัสดุโคตรดี คือทั้งสีและน้ำหนักเนี่ยแค่จับก็รู้เลยว่ามันพรีเมียม ไม่กองกองแก๊งแก๊งและตัวนี้ Made in Thailand ด้วย และที่ชอบเลยคือเวลาหมุนเปลี่ยนหัวเนี่ย เสียงมันดูดตึ๊บตึ๊บแบบโคตรฟินอะและที่บอกว่าเลือก 1 เดือนเนี่ย อันนี้ไม่เกินจริงนะ เพราะหัว Lightning หายากมาก จริง ๆ อยากได้ที่เป็น SSD แต่ว่ามันก็มีแต่แบบหัว Type C หมดแล้ว ตัวนี้คือตอบโจทย์ เพราะมีทั้ง 2 หัว ความเร็วถ่ายโอนอยู่ที่ 90 เมกะไบต์ต่อวิ ราคาอาจแรงหน่อยแต่ก็ต้องยอมซื้อกับร้าน Official ในตะกร้า ที่เห็นถูกๆ ความจุเยอะๆ ปลอมทั้งนั้น ข้อมูลหายมาไม่คุ้ม เดี๋ยวลองเสียบกับ iPad ให้ดูเลย ในครั้งแรกจะขึ้นให้ติดตั้งแอป จริงๆ ถ้าใช้หัว Type C กับ Android จะไม่ต้องติดตั้งแอป แต่ถ้าใช้หัว Lightning จะต้องติดตั้งแอป SanDisk Memory Zone ก่อน อาจจะดูยุ่งยากหน่อย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช้งานยากขนาดนั้น เดี๋ยวพาใช้ให้ดูเลย ในครั้งแรกก็ติดตั้งแอปไปปกติ เขาจะมีแนะนำขั้นตอนการใช้เริ่มแรกก็กด next ไปได้เลย อาจจะมีขออนุญาตการเข้าถึงนิดหน่อย แล้วก็กดยอมรับไปนะครับ ไม่มีอะไร เขาจะมีให้ตั้งชื่อแฟลชไดรฟ์ของเรา อันนี้เราจะตั้งอะไรก็ได้นะครับผม แล้วก็อนุมัติการเข้าถึงรูปต่างๆ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถดูความจุได้ว่ามันตรงกับที่เราเลือกหรือเปล่า ตัวนี้เลือกมาเป็น 128 GB ก็จะขาดนิดหน่อยนะครับผมเรื่องปกติ ในการใช้งานครั้งแรกถ้ามันมีขึ้นเตือนให้อัปเดตเฟิร์มแวร์ก็แนะนำให้กดอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับผม ก็กดตึ้งได้เลย เขาก็จะอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้ไม่นานมากแป๊บเดียวเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว นี่ก็จะขึ้นเช็คได้ตรงนี้ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับผม พร้อมใช้งานได้เลย ตัวแอปก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับผม เขาจะแบ่งชัดเจนเลยว่า ตัวเนี้ยเป็นในเครื่อง ตัวเนี้ยเป็นในแฟลชไดรฟ์อ่ะ เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูในแฟลชไดรฟ์จะมีโฟลเดอร์ต่างๆ เราก็จะสามารถ create new folder ขึ้นมาใหม่ได้นะเดี๋ยวเราลองจะตั้งเป็น test ให้ดูก่อน โอเค ก็กด save ไปนะจะขึ้นเป็นโฟลเดอร์ test ขึ้นมา แล้วก็กลับไปที่เครื่อง iPad ของเรา เพื่อจะลองย้ายข้อมูลมาเก็บในแฟลชไดรฟ์อ่ะ อันนี้ในตัวอย่างเดี๋ยวจะลองเลือกสักวิดีโออันนึง แล้วก็รูปอันนึง พอเลือกแล้วก็กด Copy ได้เลย มันก็จะลิงก์ไปหาตัวแฟลชไดรฟ์ให้เราเลย แล้วก็เข้าไปแล้วก็เลือก